ครับ
ไหนเลยครับ
อันไหนเอ่ย
ขนาด
ตัวไซส์เนี่ย450
เอาไปตำพริกเกีย ตำพริกไทย โอ้
เป็นไง ขนาดเท่าไหร่ ตัวไหนตัวนี้ครับ ตัวนี้
ที่อ่างศิลานะครับที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นโคกหินนะครับ
นี่ 8 นิ้วใช้ไงครับ เอาแบบนี้เนาะ
เอาไปตำน้ำพริก ถ้าได้โคกหินเนี่ยมันจะ ละเอียดมาก ข้างบนนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวเนี้ยเหรอ
ครับ
ถ้าตัวนี้อยู่5,500
ฮะ 5,500เลยเหรอ
ได้
วัดสกัดเองเนี่ย
อันนี้ก็สกัดทางนี้นะแต่มันเป็นหินหายากเลยแพง ตัวนี้อ่างศิลาแท้
อันนี้คือแพงที่สุดแล้วใช่ไหม
มีแพงกว่านั้น
แพงกว่านั้นข้างในปะ
อยู่ข้างบนนะ
อ๋อ
เดินดูได้พี่
น่ารู้อยู่แล้ว
เคยขายไปใหญ่สุดก็25,000
โอ้
เครื่องอะไรครับเนี่ย
โมแป้งครับ
จะได้ไหมเนี่ย
โอ้หนักหนักหนัก ครับมาถึงชลบุรีทีก็ต้องโม่ให้ดูครับ
อ๋อ หยอดจะหยอดแป้งลงข้างบนนี้วะ
ของโบราณ
อืม
หินดูตีนก็ยังมีอยู่ครับหินดูตีน
ก็20 บาท
แถมได้เปล่าแถมได้ปะ
แล้ว
แนะนำชื่อร้านได้นะครับเดี๋ยวผมเอาไปลง YouTube
ไม่ ร้านอะไรครับมีร้านอะไร
มาทำบัตรนี่
มีนามบัตรด้วย ครับผมร้านเพื่อนผมเองครับ เป็นเพื่อนกันแล้วแป๊บเดียว แต่กาฬสินธุ์ครับแต่กาฬสินธุ์มาไกลมาไกล มาถึงชนแล้วแวะร้านเพื่อนผมได้นะครับ
มีนามบัตรให้ด้วย
นามบัตร
เขาบอกว่า
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
<laughs> ถามเขายัง <laughs> ถามเพื่อนหรือยัง
เอาแล้ว ถามแล้วสบายดี ได้แล้วนามบัตร ครับผม
ครับ
ดูหน้าครับดูหน้าดูหน้าเพื่อนกันครับเพื่อนกัน
อ่าคู่กันคู่กัน
ขอบคุณครับ
ไปละ บ๊ายบาย
ครับผม